สร้างแพทเทิร์น ทำที่รอง พื้นรถ รถเล็ก มันถลอกหมดสีถลอกแล้วก็ ตรงที่คาดเหยียบ ตรงรอง เหยียบคาดอะ ถลอก หมดเลยสีถลอกหมดแล้วสีเก่า มันจะเก่าเร็วรองไว้สักหน่อย ทำเองทำเอง เดี๋ยวลองดูว่ามันจะออกมายังไง ทำได้ จริงหรือเปล่า ทำได้จริงอย่างที่ คิดหรือเปล่า เนาะ